เรื่องของ AEC นี่ก็ที่จริงก็มีการพูดถึงกันอยู่เป็นระยะนะครับ แล้วถ้าที่ผม ติดตามความคิดเห็นท่าทีขององค์กรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นบริษัทใหญ่ เป็นองค์กรใหญ่เนี่ยจะพูดถึงเรื่องนี้เยอะหลายองค์กรก็พูดถึงการปรับตัวเตรียมการแผนที่เข้าไปสู้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ หลายๆบริษัทที่เป็นธนาคารก็มีเยอะที่พูดเรื่องนี้บริษัทอย่าง CP ก็ตามปตท.หรือปูนใหญ่หรือใครต่อใครเนี่ยอยู่เยอะแต่ถ้าไปพูดถึง องค์กรบริษัทเล็กๆในประเทศไทยซึ่งก็คงจะมีมากนะครับและอาจจะไม่ค่อยได้เป็นข่าว เท่าที่ สังเกตแล้วก็ฟังจากอาจารย์ธวัชชัยด้วยดูเหมือนว่าองค์กรเล็กๆเนี่ยอาจจะยัง ไม่ค่อยได้เกาะติดเรื่องนี้มากแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสไม่รู้จะเริ่มอย่างไรคงต้องแบ่ง ธุรกิจในประเทศไทยเป็น2โซนคนที่เตรียมแล้วรู้แล้วนะครับกับที่ยังไม่รู้ที่ในส่วนที่ จะเกิดขึ้นใน AEC เนี่ย ที่จริงก็ทยอยดำเนินการมาเป็นขั้นเป็นตอนนะครับแต่ไฮไลท์สำคัญก็คือปี 58 ใช่ไหมครับอีก3ปีไฮไลท์สำคัญอยู่นั้นก็คือว่ามีอยู่บางประเทศซึ่งยังไม่ได้เปิดเต็มที่ที่เขาเรียกว่าประเทศที่มีคำย่อภาษาอังกฤษ CLMV เนี่ยนะครับก็คือ กัมพูชาลาวพม่า เวียดนามที่จะต้องเปิด ตามมาทีหลังในแง่มุมของการ ยกเลิกภาษีนำเข้าต่างๆนะครับซึ่งเดิมทีเขาไม่พร้อมก็จะเปิด เต็มที่ขึ้นมานะครับที่ไอ้6ประเทศแรกซึ่งมีเราอยู่แล้วเนี่ยก็ดำเนินการอะไรไปเยอะพอสมควรที่จริงก็ถือได้ว่าซ้อมอะไรกันมากพอสมควรนะครับคำถามที่จะต้องถามว่าผลกระทบที่เกิดตรงนี้เนี่ย จากการที่จะต้องเปิดกันเต็มที่นะครับ AEC ที่จะเกิด ก็แน่นอนมีทั้ง โอกาสที่เพิ่มขึ้นแล้วก็แน่นอนเหมือนกันมันก็บางคนก็รู้สึกว่าเสี่ยงนะครับแต่ถ้าพูดกันให้เบ็ดเสร็จว่ามันมีทั้งประโยชน์มันมีทั้งโทษในความเห็นผมผมว่าประโยชน์น่าจะมีมากกว่าโทษในแง่ภาพรวมแต่แน่นอนถ้าโดยเฉลี่ยจะมีบางคนบางธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจเล็กเนี่ย บางจำนวนย่อมจะต้องโดนผลกระทบทางลบบ้างนะครับ การที่กลุ่มประเทศ10ประเทศแถวๆนี้นะครับรวมตัวกันพยายามที่จะทำให้ไม่ได้เป็นประเทศเดียวกันนะพยายามทำให้ตลาดนี้เป็นตลาดเดียวกัน เป็นฐานผลิตเดียวกันในแง่มุมการตกลงการฮั้วกันตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วได้ประโยชน์เพราะว่า10ประเทศซึ่งมีไทยอยู่1ใน10เนี่ยสภาพมีความแตกต่างกัน เหมือนประเทศของไทยเฉพาะแง่มุมการทำธุรกิจเนี่ยเปิดขึ้นสัก10เท่านะครับ1ประเทศเป็น10ประเทศ GDP อาจจะมีพื้นที่ใหญ่ขึ้นประมาณสัก6เท่าแต่ประชากรก็เพิ่มไปเป็น600ล้านคนก็คือเพิ่มไป10เท่า มันก็เหมือนต้องทำธุรกิจซึ่งเดิมทีก็จะมีรั้วของตัวเองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับทำมานานหลายสิบปีทำจนคุ้นนะฮะหลับตาวิ่งได้เลยว่าตรงไหนมีหลุมมีบ่อทำอะไรง่ายๆบางธุรกิจก็ทำจน สบายๆมีกำไรที่ดีนะครับแม้กระทั่งธุรกิจธนาคารที่อาจารย์ธวัชชัย เกี่ยวโยงอยู่เนี่ยนะครับผมคิดว่า ก็ทำมานานสเปรดก็ใหญ่ ถามว่าเดิมทีอยากไปนอกประเทศนะผมว่าอยากออกลำบากเพราะว่าโดยเฉพาะบางประเทศนะฮะถ้าเป็นอย่างสิงคโปร์ก็จะว่าส่วนต่างดอกเบี้ยมันคงแคบกว่านี้เยอะอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยเป็นสิ่งที่คุ้นเคยอยู่วิ่งกันอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยในหลายๆธุรกิจนะครับอันนี้พอเปิดขึ้นมามันก็ต้องเหมือนเกมนี้สนามบอลมันใหญ่ขึ้นนะครับก็ต้องเล่นกันมารุมมาตุ้มมากขึ้น อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าใน10ประเทศสภาพมันต่างอย่างที่ผมเรียนบางประเทศค่าแรงถูกนะครับอย่างเขาบอกว่าพม่าเข้าใจว่า ค่าแรงจะถูกกว่าไทยเยอะเลยโดยเฉพาะเดือนนี้ยิ่งถูกหนักไปใหญ่เพราะเราโดดขึ้นมา300เนี่ยเข้าใจว่าเขาจะ 70-80 บาทต่อวันหรืออะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าอย่างลาวข้างๆใน4ประเทศที่เปิดทีหลังเนี่ยลาว กัมพูชาแม้กระทั่งเวียดนาม อย่างนี้ก็มี ค่าแรงที่ถูก บางประเทศก็มีทรัพยากรเยอะแยะบางคนก็บอกพม่ามีทรัพยากรธรรมชาติอื้อซ่าเลยนะครับทั้งพลังงานทั้งเกษตรทั้งอาหารอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับบางประเทศก็มี เทคโนโลยีมีฝีมือในการจัดการในประเทศอยู่ข้างล่างเราประเทศเล็กอย่างสิงคโปร์หรือแม้กระทั่งมาเลทุกวันนี้ก็ดูเหมือนจะเท่กว่าเราหน่อยหนึ่งนะครับอย่างนี้เป็นต้น นี่พอมันกลายเป็นว่าเราต้องทำธุรกิจภายใต้มองว่านี่คือ ฐานตลาดฐานผลิตเดียวกัน ถ้าจัดแจงดีในภาพรวมก็คือว่าที่ไหนต้องใช้แรงงานมากและแรงงานถูกมันก็ต้องควรจะไปอยู่ตรงนั้นยกตัวอย่างเช่นบางธุรกิจที่เรามองว่า sunset แล้วเมืองไทยไปไม่ไหวขึ้นค่าแรงแล้วอาจจะต้องไปอยู่ประเทศข้างๆซ้ายและขวาด้านบนข้างๆอย่างนี้นะครับก็อาจจะต้องไปอยู่นั่นเพื่อให้ต้นทุนลดลง หรือบางธุรกิจเนี่ย อาจจะต้องมองตลาดของเขานะครับยกตัวอย่างสมมติบอกรถยนต์เนี่ยประเทศไทยก็เป็นแหล่งบริโภครถยนต์ซึ่งใหญ่มากอันนี้ก็คงหนีลำบากนิดหนึ่งนะครับหรือว่าอินโดซึ่งน่าจะเป็นตลาดที่ใหญ่ อันนี้ฮะมันก็จะเป็นจุดที่ดึง ธุรกิจมันต้องอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนก็ต้องมาทำการบ้านกันใหม่หมดว่าควรจะผลิตที่ไหนหรือควรจะอยู่ตรงไหนเพราะขายสะดวกนะครับ ประเทศที่มันใหญ่ขึ้นมันมีข้อดีมันยังโชคดีอย่างก็คือว่าที่มันใหญ่ขึ้นมาบางอันมันอยู่ไกลๆเช่น อินโดเนี่ยอาจจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในบางธุรกิจธุรกิจรถยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์แต่โชคดีมันอยู่ไกลๆนะถ้ามาอยู่ติดกันพอดีนี่คงวุ่นเหมือนกันนะครับเราอาจจะต้องกังวลกับประเทศข้างๆมากหน่อยนะครับ งั้นเบ็ดเสร็จก็คือผมมองว่ามีประโยชน์มากกว่าโทษเพราะว่า10ประเทศนี้ถัวเฉลี่ยรวมกันแล้วควรจะทำให้ค่าเฉลี่ยต้นทุนการผลิตคงจะลดลงนะครับแล้วก็การทำมาค้าขายระหว่างกันควรจะงอกเงยขึ้นมาเยอะเลยเพราะว่าฐานภาษีต่างๆข้ามประเทศนั้นจะต้องลดไปอยู่ที่ศูนย์ให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นก็10ประเทศนี้จะมีศักยภาพจะมีการค้าจะมีธุรกิจที่ดีขึ้นดีกว่าไม่รวมตัวกันนะครับ ในแง่มุม อันหนึ่งที่มีคนก็ถามกันว่าแล้วอย่างฝั่งของ ตลาดทุนนะครับธุรกิจที่เกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์อนุสรณ์ก็ถามมาข้างล่างเหมือนกันว่าพูดนิดหนึ่งแล้วกันของธุรกิจในตลาดทุนเนี่ยที่จริง เหมือนเปิดเสรีมา มากพอสมควรตั้งแต่ในอดีตในแง่ของผู้ประกอบการมันก็มีธุรกิจต่างชาติที่ทั้งเข้ามาลงทุนทั้งที่เข้ามาประกอบการทั้งเข้ามาถือหุ้นบางเสี้ยวบางส่วนในบางองค์กรมีมานาน แล้วก็เปิดค่อนข้างเต็มที่ก็ปีนี้มกรานี้ก็คือว่าเราได้เปิดเสรีราคาค่านายหน้าของโบรกเกอร์ ไปจนถึงเมื่อวานนี้ก็พยายามที่จะเจรจากันอยู่เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าราคาอาจจะไม่ถอยกลับนะครับก็คือเสรีแล้วก็ที่จริงใครจะมาอยากจะตั้ง บริษัทอะไรต่างมาจากต่างชาติเพิ่มซึ่งมีมาแล้วเนี่ยอยากจะมามากกว่านี้เลยวันนี้ก็ยังได้ แต่ก็มีเหมือนกันซึ่งยังโชคดีที่ทาง ผู้ใหญ่ในองค์กร ปัจจุบันในตลาดทุนก็เริ่มมองเห็น อันตรายของการแข่งเสรีอย่างไร้ขอบเขตนะครับก็คือว่าพอหั่นกันเต็มที่แง่มุมของคุณภาพหรือว่าแง่มุมของการทำบทวิจัย ให้กับประชาชนผู้บริโภคซึ่งทราบไหมครับคนไทยที่ อยู่ในประเทศไทยเขาบอกมีบัญชีเล่นหุ้นกันอยู่ 6-7 แสนบัญชีแต่ส่วนใหญ่คนนึงก็มีหลายบัญชีนะครับบางคนก็มีอินเทอร์เน็ตบัญชีหนึ่งบัญชีโทรศัพท์บัญชีหนึ่งบางคนก็เปิด2โบรกเกอร์3โบรกเกอร์เนี่ย เป็นตัวคนนี่อาจจะมี 200,000 คน 200,000 คนนี่มีแค่หลักพันซึ่งมีอำนาจต่อรองหาบทวิจัยได้รวมทั้งบทวิจัยเถื่อนหมายถึงว่าเปิดโบรกเกอร์ กอไก่โบรกเกอร์กอไก่เจ้าที่ marketing สามารถหาบทวิจัยของโบรกเกอร์ขอไข่คอควายงองูมาได้เยอะแยะเลยนะครับแต่ว่านักทุนลักษณะนี้จะมีไม่กี่พันคน ที่เหลืออีกเกือบ 200,000 คนไม่ค่อยมีให้ดู ซึ่ง ประเด็นก็คือว่าในประมาณปี 2 ปีบทวิจัยหุ้นต่างๆน้อยลงมาเยอะนะครับบริษัทในตลาดหุ้นไทยนั้นมากขึ้นเรื่อยๆจากเมื่อ 5 6 7 ปีก่อน 500 บริษัทขึ้นมาจะเป็น 600 อยู่แล้วเนี่ยนะครับ บทวิจัยกับไหล ที่มารวมอยู่ที่สมาคมนักวิเคราะห์ให้ดูฟรีจาก250เหลือประมาณ160 170แล้วน้อยลงไปเรื่อยๆงั้นขณะประมาณ1เดือนวันนี้เนี่ยก็มีการหารือกันชุลมุนผมเองก็ถูกชวนคุยเยอะนะครับจากผู้ใหญ่หลายหลายจุดหลายที่นะครับจับเข่าคุยกันก็หลายวันหลายหน ก็ได้มีท่าทีชัดเจนเรื่อง อยากจะให้โบรกเกอร์ทั้งที่จะมาใหม่จากต่างประเทศก็ตามหรือว่าที่อยู่เดิมในประเทศไทยนะ ต้องมีบทวิจัยจำนวนหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น จุดหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะฝากไปถึงธุรกิจอื่นด้วยว่า ลักษณะแบบนี้ก็น่าจะดูเหมือนกันเวลาที่เปิดเสรีอะไรเต็มที่ไม่ได้หมายความว่าเสรีแบบสุดตัวเสรีโคตละโคตละอะไรกันนะฮะ กติกาบางส่วนที่ต้องดูแลประชาชนผู้บริโภคมันก็ยังต้องเหลืออยู่นะครับอันนี้ก็ฝากเป็นแง่คิดไปถึงธุรกิจอย่างอื่นครับ ควรจะทำอย่างไรที่จะเป็นห่วงก็คือองค์กรบริษัทเล็กๆทั้งหลายแหล่นะครับสิ่งตอนนี้ที่กำลังงงๆตั้งหลักไม่ถูกจะปรึกษาใคร ก็หาองค์กรไม่เจอนะครับว่าองค์กรไหนเป็นตัวแทนประเทศที่จะติวเข้มให้เขา มองได้ทะลุว่าธุรกิจที่บ้านเขาที่ทำไอ้แบบเนี้ยมันจะอยู่รอดไหมหรือควรจะทำอะไรนะครับในเมื่อยังนึกไม่ออกเนี่ยอาจจะทำการบ้านตัวเองก่อนว่าหลักง่ายๆคือที่หนึ่งก็คือรู้เขา9ประเทศรู้เขารู้เราเนี่ยนะฮะ รู้เขาใน9ประเทศเนี่ยหาความรู้ให้มากที่สุดนะครับใน9ประเทศที่จะมารวมกันเป็นตลาดเดียวเนี่ย ธุรกิจเขาเป็นอย่างไรอะไรต่างๆเหมือนที่เพื่อนร่วมโต๊ะได้อภิปรายไปจำนวนหนึ่งนะครับ คุณชนิดอาจจะแนะนำให้ไปประเทศต่างๆด้วยอันนั้นก็สำคัญแต่ผมคิดว่าถ้าเริ่มต้นยังหาคิวไปไม่ได้รีบหาอ่านก่อนนะครับรู้เขาให้เยอะที่สุดอันที่สองคือรู้เราเนี่ยรีบทำการบ้านหน่อยในครอบครัวในทีมบริหารในบ้านหรือว่าในบริษัท 6-7 คน 10 กว่าคนเนี่ย ระดับสูงเนี่ย มาขังกันเลย 2-3 วันทำการบ้านเจาะลึกธุรกิจตัวเองให้เจอนะครับงัดโมเดลตามตำราบางอย่างเช่นพูดถึง SWOT นั่งเจาะกันให้ทะลุเลย นะครับว่าตัวเองนั้นมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรอย่างไรนะครับทำการบ้านให้จบจะได้มองเห็นนะครับอันที่สอง ก็จะไปถึงแขนงสายงานต่างๆบริษัทเนี่ยไฮไลท์มาสัก4เรื่อง ตอบตัวเองให้เจอเช่นอันที่1ผมคิดถึงเรื่องทางการตลาดของบริษัทนะเข้มแข็งพอหรือเปล่า พร้อมหรือเปล่าธุรกิจที่บ้านทำอะไรก็ไม่รู้นะครับผลิตอะไรบางอย่างเนี่ย คิดว่าตลาดตัวเองอยู่ที่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศ แล้วยี่ห้อของตัวเองเนี่ยทุกคนติดอกติดใจจริงไหม เหมือนอย่างที่เขาติดใจยี่ห้อมาม่ากระทิงแดงจะซื้อไอ้เจ้านี่ต้องคิดถึงบ้านของเรา ของที่บ้านของเราเป็นสำคัญจริงหรือเปล่าทำการบ้านให้ทะลุ นะครับถ้าเกิด ยังไม่เป็นเช่นนั้นแม่ไม้ที่ทำกับ 4P พร้อมหรือเปล่า Product Price ราคาช่องทางจำหน่ายต่างๆเก่งพอไหมมีคนทำงานดูดีหรือเปล่านี่คือสายการตลาด แล้วก็สายการเงินมานั่งนับตัวเลขกันดูพร้อมจริงหรือเปล่าวันที่ต้องขยายถ้าหากต้องขยายหรือต้องกัดฟันสู้กันสักยกตอนที่อีก3ปีหน้าคู่แข่งและตลาดขยายพร้อมกันคู่แข่งก็เยอะด้วย10เท่าเนี่ยซัดกันเลือดสาดพลาดท่าเสียทีเจ๊งสัก 2-3 ปี ทุนพอหรือเปล่าไม่พอก็รีบหานะครับจะเป็น ทุนระยะยาวจะเป็นทุนเพิ่มทุนจะไปให้ใครมาร่วมด้วยจะเดินไปหาคุณชนิดขอโดดเข้าตลาด MAI ด้วยคนหรืออะไรอย่างนี้นะครับรีบเตรียมแผนยังพอมีเวลา แล้วก็เรื่องถัดไปก็เรื่องบริหารจัดการนะครับ มีความรู้เพียงพอไหมมีคนช่วยงานครบจริงเปล่าเถ้าแก่คนเดียวกับอาตี๋เล็กอีกคนหนึ่งพอไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วางแผนให้ดีแล้วถ้าเกิดจะเพิ่มคุ้มหรือเปล่าดีดลูกคิดให้จบนะครับ ท้ายคือเรื่องของด้านการผลิตนะครับ ของเรากับของที่ประเทศนั้นหรือของคู่แข่งคนอื่นเนี่ย สู้กันเลยนะครับของเราเทคโนโลยี ต้องมีมากน้อยแค่ไหนสู้กันไหวไหมหรือว่าต้นทุนการผลิตนะครับ โครงสร้างหลักเป็นยังไง ต้องใช้แรงงานเยอะหรือน้อยถ้าแรงงานเยอะต้องโดดไปประเทศข้างๆอะไรหรือเปล่าอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น 4-5 เรื่องที่ไปทำการบ้านกับตัวเองก่อนเพราะว่าถือว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ซีเรียสแล้วสำหรับบริษัทขนาดเล็กๆและกลางๆนะครับ